จันนวล เวลาฝนตกที่นี่ทางเป็นไงบ้างอะผักบุ้งก็ต้องเก็บเลยครับเพราะว่าผักกูดน้อยมากเลยมะนาวนี่ยิ่งแก่ยิ่งอร่อย <laughs> ยิ่งมีน้ำเยอะใส่เลยครับโอ้โหนี่สูตรสาวไทยเขินนะครับลมเย็นฝนจะตกไหมเนี่ย ตกที่เธอ <laughs> มีใครเคยมาเที่ยวที่บ้านแล้วกลับไม่ได้บ้างไหม
ไม่มีค่ะ
เออยังไงต้องไล่กลับให้ได้นะ
ลูกเห็บตก
ตกเต็มเลยโอ้ ฟ้าลูกเห็บ
มันจะเจ็บเนาะ
โอ้น้ำน้ำมา น้ำมาเดี๋ยวรอ กลับมาบ้านน้องจันนวลกันนะครับทุกคนน้องจันนวลกำลังพาไปเก็บผัก นะผักที่ข้างๆบ้าน
เฮ้ยไกลไปค่ะ
ไม่แน่ว่า ไม่แน่ใจว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยใบคุ้นๆ อันนี้ต้นอะไรสังอ่ะ
ต้นต้นต้นอะไร
ต้นอะไรจ้าน้องนิน ไม่ใช่นึกว่านึกว่าใบห้าแฉก นึกว่าสิ่งที่ต้องการไว้ต้มไก่
หญ้า
ใช่ดิไว้ต้มไก่ ใบต้มไก่
ฮะ
ใบต้มไก่ทุกคนงงโอ้ยมีมะม่วงด้วย
เฮ้ยไกล
คือตอนแรกเราว่าจะกลับไงคราวนี้ขึ้นไปบนพระธาตุลมเย็นมากเนี่ย แล้วก็ทำท่าฝนจะตกน้องบอกว่าอยู่นานๆจะให้ฝนตกก่อนแล้วค่อยกลับ น้องๆน้องนินเขาบอกว่าเขาอยากซิ่งไงเขาบอกว่าพี่แน่เคยขับรถขึ้นดอยไหมตอนฝนตกตกหนูเคยไหม
ตกตกเคยค่ะพี่
มันไหม
มันมาก
เออพี่อยากลองจ้ะแล้วพี่เลยกลับมากินข้าวบ้านน้องจันนวล นะ จันนวล เวลาฝนตกที่นี่ทางเป็นไงมั่งอะ
ทางลื่นมากเลยค่ะ
ลื่นมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วหนูขี่ได้ไหม
ขี่ไม่ได้ค่ะ
ซ้อนท้ายพี่ได้อยู่พี่เก่งเรื่องนี้จ้ะ
<laughs>
พี่ล้มบ่อย <laughs> นี่จะพาพี่ไปไหนเนี่ย
เก็บผักกูดค่ะ
อ๋อเหรอครับโอ้ยนี่ก็ทำอะไรจันนวล เนี่ย ถั่วเน่าเหรอ
ถั่วเน่าค่ะ
อ๋อก็ทำเก็บเม็ดถั่วเน่าเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่น้องจันนวลจะพาเราไปเก็บ ผักกูดนะครับ
นี่เอา
อ๋อเก็บนี่นะ
เก็บนี่ค่ะ
อ๋อผักกูดนี่ก็กินได้ครับอ๋อนี่นะ น้องฟิงค์หนูไปช่วยน้องจันนวลเก็บหน่อยดิ มันจะมีพอกินไหมเนี่ยพี่เห็นมีแต่หญ้าอ่อน
มีพอกินค่ะ
<laughs> ไหนหนูจะเก็บดอกไหนอันไหนอ๋อยอดนี้นะเออหนึ่งยอด จะผัดพอจานไหม <laughs> มีผักกูดแสดงว่าเออที่นี่ยังคงบริสุทธิ์อยู่นะครับ จำนวนนี้เขาปลูกอะไรเนี่ย ต้นเนี่ยเหมือนกระเจี๊ยบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะกระเจี๊ยบ
อ๋อปลูกกระเจี๊ยบนะครับ นิน
ฮะ
ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
ผักกุดเหรอคะพี่
เออ
มันต้องเดินล่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าพี่
นินบอกมีเออน้องบอกมีแถวๆนี้แหละ
อืม
อู้นี่เขาไปเก็บอะไรมาจันนวล
ฮะ
นู่นนะเขาไปไหนมาฮะ
ไปเอาถั่วเน่าค่ะ
อ๋อนี่ก็คือทำทุนเน่าหมดเลยนะ
ค่ะ
มีน้อยครับก็ไม่เป็นไรเนอะก็เอาเท่าที่ได้นะครับอย่างน้อยก็มีน้ำต้มผักกินหวานๆเอาฟิงเก็บเจอดึงยอดเหรอลูก
นี่กินไม่ได้ค่ะ
ผิดแล้วพี่
<laughs>
เกือบได้น็อกแล้วเนี่ยป้าผักกูดป่าป่ะนะ
ใช่ค่ะ
กินไปเดี๋ยวฟิงก็ไม่ได้กลับกันพอดี <laughs> อยู่เชียงตุงยาวเลย
อยู่ยาวเลย
เออ เฮ้ยนี่นะเก็บมาไม่ดูอะไรเลย ผักบุ้งก็ต้องเก็บเลยครับเพราะว่าผักกูดน้อยมากเลย เดี๋ยวจะผักผัด รอเละ ผัดผักรวมมิตรนะครับ บ้านเดอรอเหนือ ดูทีมงานเรา นี่ช่วยกัน ถ้าไม่ช่วยก็ไม่ได้กินครับเพราะว่า ปลาไม่มีขายหมูไม่มีขายแต่ไข่พอได้อยู่ พาไปดูร้านค้าในบ้านเดอรอเหนือนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ มาร้านค้าสักเท่าไหร่ จำนวนซ้ายขวา
ไปตรงๆ
ตรงๆก็มีนะ
ค่ะ
ร้านอยู่ไหนอะ
นู่นค่ะ
นี่นะ
ประตูสีเขียว
เอาตัวสีเขียวเนี่ยอ๋อ เวลาเขาไปซื้อของมาขายเขาก็ไปในตัวเวียงใช่ไหม
ค่ะ
ผักผักฮี พี่ตาดีมากเลยนี่ผักฮีอ่ะแต่ว่าเขาคงไม่ให้นะพูดดินี่ นี่นี่นินทำเป็นไหมผักฮีอ่ะ
ต้องมีเนื้อกระดูกหมูก่อนนะมันถึงจะอร่อย
อืม อืมจันนวลทำเป็นไหม
ทำเป็นค่ะ
อืมพี่ชอบชอบกินแกงผักฮีมากเลย มีสาวเชียงตุงทำให้พี่กินคนหนึ่งแล้วก็หายเพราะว่าไปกับตาเลย <laughs> เออ มาร้านค้าแล้วดูร้านค้าเดินรอเหนือนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะเชิญเจ้านี่ใช่ไหม
นู่นค่ะ
อ๋อนี่นะอ่ะนี่นี่อ๋อเปิดหน้าร้านเมื่อกี้นะ
ใช่
อ่ะน้องไปซื้อเดี๋ยวพี่รอตรงเนี้ย จันนวล
ค่ะ
นกแบบนี้ที่บ้านเยอะไหมเนี่ย เยอะไหม
คะ
นกแบบนี้ที่บ้านเยอะไหมเฮ้ยเฮ้ย
เยอะค่ะ
กินไหม
ไม่ไม่กินค่ะ
มันมาอยู่เองเนาะ
ค่ะ
โอ้ยนะแต่ว่าไม่มีใครไปเก็บมันใช่ป่ะ มันไปแล้วว่าเจอหมาเว้ย
กลัวหมา
มันก็หมาเว้ยหมามาเว้ยกลัวใช่ป่ะ ถ้าดุก็หมากับพี่นี่แหละไม่ต้องกลัวจะจัดการให้ ใจเย็นพวกเดียวกัน
กับหมาได้หรือคนอะ
ใจเย็น ก้ามก้ามก้ามรอก่อน มันมันกำลังมันกำลังคู่กันอยู่มันมันคู่กันอยู่
ตัวนี้ตัวนี้มัน
ไปไปไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น พวกเดียวกันใจเย็นใจเย็น <laughs> ได้เครื่องได้ได้ปลากระป๋องได้ไข่นะครับเดี๋ยวไปทำเมนูง่ายๆกินกันนะครับนะเพราะว่าที่ในเมืองตอนนี้คือ ไม่ค่อยมั่นใจว่าฝนตกหรือเปล่าแต่อากาศมันดูชื้นๆผิดปกตินะครับเมื่อกี้ลมแรงแล้วก็ฟ้ามืดๆนะครับ โอ้ดงมะนาวนี่ว่า อันนี้เป็นบ้านคุณน้าของน้องจันนวลนะครับน้องจันนวลพาผมมาเก็บมะนาว ก็ปลูกเอง อืม มะนาวนี่ยิ่งแก่ยิ่งอร่อย <laughs> ยิ่งมีน้ำเยอะ ราคาสูงนะครับ ตอนนี้ ฝั่งแม่สายนี่คือซื้อมาแพงมาก เท่าที่ได้ฟังข่าวอยู่นะครับ มีพี่ๆคนไทยซื้อมาทำบุญอะบอกโอ้มะนาวแพงแพง ถ้าปลูกกินเองวันนี้ก็รู้สึกว่า ประหยัดและคุ้มค่าด้วยเพราะว่าปลอดสารพิษ นะเปลือกมามีเปลือกอย่างนี้ก็กินได้ครับ ไม่ไม่มีพวกยาฆ่าเชื้อยาฆ่าแมลงนะ แต่ตอนนี้ห้องครัวเนาะ
อันนี้ห้องครัวค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อนี่นี่เป็นคุณยายเนาะ
คุณยาย
คุณย่า
ไม่สูงค่าคุณยาย
คุณยายมันเป็นหลาน
นะ เอาเป็นลานนะครับ
หลาน
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาเฮ็ดผักหน่อยคุณยาย
เจ้า
เอา แล้วก็จะก่อไฟให้นะ ผักกูดยำปลากระป๋องไข่ทอดนะครับ มีเมด เข้าครัวน้องจันนวลนะครับ เดี๋ยวน้องจันนวลจะทำเมนูแรกคือเมนูอะไรครับจันนวล จะทำ
คั่วผักกุดค่ะ
ผัดผักกูด
อา
คั่วผักกูด นะครับ เมื่อกี้คุณยายไปเก็บผักอะไรมาให้ เก็บอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
มะเขือเทศ
อ๋อมะเขือเทศเนาะ
ค่ะ
ที่ที่บ้านมีใช่ไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อนี่นะได้ อืมคั่วกระเทียมครับตามสูตร อือหือนี่ ใส่หัวหอมกับพริกด้วยนะครับนอกเหนือจากกระเทียมแล้ว หอมมากเลย อือหือ
นี่หนอนี่หนอ นี่หนอ
อ๋อแล้วก็คั่วมะเขือเทศก่อนเนาะป๊าด นี่ บ้านเขาคั่วไม่เหมือนบ้านเรานะ เขาคั่วเครื่องให้หอมให้หมดก่อน ผักกูดนะครับก็พอสมควรเลยนี่ ใส่เลยครับโอ้โหนี่สูตรสาวไทยเขินนะครับมีเครื่องเยอะกว่าที่เราเห็นนะถ้าเกิดเป็นบ้านเราคือจะจะคั่วกับกระเทียมเจียวก็พริกแห้งแค่นั้นเองนี่คือใช้พริกสดได้เลยนะครับ อือหือ พอได้กินนะครับไม่ถึงขนาดเยอะครับแต่ว่าเวลาคั่วเนี่ยมันก็จะ เหี่ยว นิดนึงนะครับ ฉุนมากถ้าทางจะอร่อย เครื่องปรุงก็คือเกลือกับชูรสเนาะ
ค่ะ ผงชูรส
ฉุนฉุน ใครก็ฉุนเนอะ ทีมงานเยอะครับทีมงานบ้านนี้ครับ เดี๋ยวคั่วจนแห้งนะครับก็สุกแล้วครับไม่ยากครับเมนูนี้ครับ อ๋อต้องใส่น้ำด้วยนะ แน่นอน อืม อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมน้องจะยกลงแล้วนะ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะชิมเลยว่าจะแซ่บไหมน้องบอกว่าอร่อยแล้วโอ้ นะครับ ชิมตย <laughs> ไปชิมตยกันครับ ที่เดินเก็บมาสองรอบได้แค่นี้เองเวลาผัดนะผัดจนแห้งนะครับ ผัดจนแบบว่าผักมัน เริ่มนุ่มเริ่มสุกนะครับหนึ่งชามนะครับเวลาเขากินข้าวเนี่ยเขาจะกิน นิดหน่อยนะครับในเรื่องของอาหารแต่ว่าเขาจะกินข้าวปั้นเบลเลอร์เลยอันนี้คือจะกินข้าวเหนียวใช่ไหมครับน้องจันนวล
ใช่ค่ะ
อืม ทำแบบประณีตมากเลยสาววันนี้ อ่ะเรียบร้อยชิมตย ขออนุญาตชิมนะครับว่าฝีมือสาวบ้านเดอลอเหนือจะถูกใจผมหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะให้คะแนนนะครับ จากความสามารถ เอาผักกูดหนึ่งหนึ่งชิ้นพอครับเพราะเดินเก็บมายากมากนะครับกับมะเขือส้มของคุณยายนะครับ ลมเย็นฝนจะตกไหมเนี่ย ตกทีเถอะ <laughs> พูดเล่นครับอย่าตก อร่อย อร่อยมาก อร่อยจริงครับโอ้อร่อยมากฝีมือสาวเดอลอเหนือครับ ทำให้ผม ตราตรึงใจอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาที่นี่นะ ขอบคุณครับ คุณยายน้องจันนวลยำแตงให้กินด้วยน้องฟิงค์มาชิมบ้างลูก คือเผื่อนิดเดียวได้เห็นน้องนี้ทำนี่คือคุณยายยำยำนะ
คุณยายยำ
อร่อย นึกว่าตำส้มตำนะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะยำเอาค่ะพี่
อย่างนี้ปลากระป๋องไม่ต้องยำแล้วมั้งเราว่าจะโชว์ฝีมือนะคุณยายยำแตงโชว์แล้วเรากลัวอาย
ลองชิมดู
นี่ อื
สูงมาเนี่ย
ม คุณยายยำแตงให้กินบ่อยไหมจันนวล นานๆทีนะ
อร่อยนะ
อร่อยไหม
เอาพี่ลองชิมมา
ต้องใส่อะไรเพิ่มไหมคะ
พี่ชิมบ้างก็ได้มา
อ่ะพี่ชิมดูค่ะก่อนที่เราจะใส่พริกเพิ่ม
นี่แหละต้องใส่พริก
เอาพริกพริกแห้งเหรอ
อ่ะใช่ค่ะพริกขั่ว
เพิ่มแป๊บเดียวดูคุณยายทำให้กินแล้วอ่ะ กินกินใกล้ๆพี่นินบ้างนะ
อ่าลองชิมดูค่ะ
อืม เขาจะมีรสชาติมันๆของถั่ว
อ่า
คนที่นี่อาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ถ้าเป็นบ้านเราจะกินถ้ายำก็คือจะเปรี้ยวๆเผ็ดๆหวานๆเนาะ
อ่าใช่ค่ะพี่
จะมัน
อันนี้จะมันใส่ถั่วลิสง
ๆเอาฟิงดูเขาใส่พริกพริกคั่วเนี่ย
พริกขั่วอืม
ก็เป็นอาหารได้แตงหนึ่งเมนู มาดูบรรยากาศการรับประทานอาหารวันนี้นะครับเย็นแล้วด้วยนะครับผมก็เลยให้น้องอ่ะไม่ต้องทอดไข่แล้วก็เอาข้าวเหนียวที่คุณพ่อหุงไว้มากินแทนส่วนเราหุงข้าวสวยให้แทนข้าวเจ้าเนาะ แล้วก็เราจะต้องรีบกลับเพราะวันนี้ฝนฟ้าครึ้มๆเป็นใจ
มากับฝน
อยาก อยากจะให้ผมอยู่ต่อแต่ผมบอกผมไม่ <laughs> ผมจะกลับ <laughs> ได้อยู่นะครับ มีใครเคยมาเที่ยวที่บ้านแล้วกลับไม่ได้บ้างไหม
ไม่มีค่ะ
เออยังไงต้องไล่กลับให้ได้นะ <laughs> ไม่ทำก่อนเวลาแขกมาเยี่ยมมายามก็คือเขาก็หนูก็ทำกับข้าวทำอาหารให้กินแล้วก็บางทีเขาซื้ออะไรมาหนูก็ก็ก็กินที่นี่ได้นะไม่เป็นไรเออได้นะจะได้รู้ไว้เผื่อมีคนไทยมามาเที่ยวอะไรเงี้ยได้เนาะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูชิมชิมก่อนเลยครับ
ชิมกันเลย
ชิมเลยครับเป็นเป็นเจ้าภาพชิมเลย
<chuckles>
นะเดี๋ยวพี่จะรีบกลับเลยพอดีว่าเราเรามากันช้าด้วยนะเรามาช่วงบ่ายกว่าๆเราก็ไม่ตั้งใจมาหรอกแต่ว่าด้วยความตั้งใจของนินไงอยากให้พี่แน่ได้นางเอกสวยๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่แน่ก็ต้องรีบมาเลยนะอุ้ยอร่อยไหมฝีมือตัวเอง
อร่อย
อร่อยค่ะเอ
<laughs>
อชมตัวเองก็เป็นเนื้อคนเราน้องนินจ้าชิมปลากระป๋องหน่อยสิจ้า
อ่า อ่า ชิมปลากระป๋องนะคะ
ปลากระป๋องสูตรลุงอันแน่ออนทัวร์ที่เขาทำดิบแต่สาบอกกินดิบไม่ได้ต้องต้องทำสุกอืมเป็นไงจ๊ะน้องนิน
กับข้าวเหนียว โอเคเลยค่ะพี่
พอที่จะเป็นเขยเชียงตุงได้ไหมครับ
อืมโอเคโอเค
โอเคนี่คือมันไม่ได้แต่ถ้าบอกได้ก็ได้แต่โอเคนี่คือมันไม่ใช่แล้ว
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
<laughs> แสดงว่าไม่ได้เออแสดงว่าไม่ได้แล้วเอ้าฟิงชิม
ชิมเลยค่ะน้องปิ๊ก
หนูจะกินอะไรเอากินชิมชิมเลย่
นี สูตรใหม่เนาะ
สุดลุงสุดลุง
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนอ่าไม่เหมือนที่พี่
ไม่เหมือนที่กินประจำใช่ไหม
เออเอาเอามาอ้
ปกติ
ได้มาไหน
ำเป็นไงหวานไหม
มา
หวานหวานค่ะ
อ๋อพอพออันนี้เสร็จแล้วอร่อยนะ
มาจ้า
พอพอคั่วนะ
อร่อย กินกับแตงด้วย
อ่ะจัดไป
จัดเลยค่ะ
อันนี้คือผมยังไม่ได้กินนะครับตอนตอนแรกแล้วก็แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันมันมันเห็นน้องฟิงบอกว่ามันมันมัน
ไม่เอะ
แต่ชิมก่อนอันนี้เป็นฝีมือของน้องนินนะครับซึ่งคุณยายเป็นคนให้สูตรนะครับ
ค่ะ ให้สุด
ไม่เขีย
อืมใส่กระเทียมใส่กระเทียมเจียวด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพี่
กระเทียมนี่เอาไปเจียวด้วยเหรอ
ต้องเอาเจียวด้วย
อืมหอมกระเทียมเจียว
มันจะได้มันหน่อยนึงมันจะได้หอมหอมมันๆหน่อยเนี่ยค่ะ
อืม เอามาเออหอมหอมมันมันแปลกๆดี
นะ
อ๋อถูกเด็ดไว้ใส่กระเทียมเจียวด้วยแหละแล้วก็นี่ข้าวเหนียวของบ้านน้องอันนี้ปลูกเองไหมครับ
ค่ะ
ปลูกอ่ะปลูกเองเนาะอืมปลูกเองเนาะที่บ้านปลูกข้าวเหนียวเองบ้าน
ปลูกเองค่ะ
อืม
นินปลูกกับเขาไหมอะ
ไม่สุก
ไม่ได้ทำนาเนาะ
ค่ะแต่ว่าคุณพ่อทำอยู่ค่ะแต่ว่าพ่อก็เอามาให้ที่บ้านอยู่เหมือนกัน
อืม โอ้ อ๋อเอ้าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อเหรอ
อืม เอาค่ะคุณพ่อแยกอยู่ต่างหากค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
แต่ผมขออนุญาตชิมชิมฝีมือของน้องเลยครับเวลาทำสุกปกติเราใส่ดิบไง
ค่ะชิมเลยค่ะ ชิมฝีมือ ค่ะพี่
เป็นไงเพ้งอร่อยไหม
อร่อยสิคะฝีมือ
นี่ ฝีมือลุงฝีมือลุง
อือหือ
อืม
บอก
หนังผมกับกันรถไฟอะไรกัน
อร่อยปะกินที่คั่วแล้วอร่อยมากน่าสุดยอดมาก
อร่อยนะ
ยัง
กำ
อ่ะ
อืม
อร่อยไหม
ลองชิมผักประกูดหน่อยอุตส่าห์ลงทุนไปเก็บเอง
ชวนกินได้เลย
ครับไม่เท่ากินด้วยกัน
ไปเอามากินด้วยกัน
กินกินกิน
แต่ไม่เท่าเขาจะ
เออ
เออกินอ่ะ
กินข้าวต่างหากนะเขาเขาเกรงใจเรา
เขาสุกเลย
อืม
นะครับอ๋อข้าวที่หุงไว้สุกแล้วนะ
สุกแล้วค่ะ
ฮะ
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกเถอะกำแหงกันเนี่ย
น้ำแห้งไงอ๋อเออเออ
เออ กำกำสุก
ค่ะค่ะ
คือยังไงจ๊ะ
ฮะอ๋อบอกว่าน้ำผึ้งแห้งเดี๋ยวค่อยๆสุกค่ะเดี๋ยวให้มันหุงไว้ก่อน
อืม คือเราก็กลัวกลับมืดนะเรากลัวฝนตกแล้วมันอันตรายมันมันไม่มีไฟจริงอ่ะ
ใช่ค่ะถนนมันลื่นนะถ้าเกิดว่าฝนตก
อืม
อืม
กลางวันว่าขับยากกลางคืนนี้อาจจะยากกว่าด้วยมืดตลอดทาง น้องนินมาที่นี่กี่ครั้งแล้วที่เดอะรอเนี่ย
ที่เลยรอนี่ มา ถ้าเกิดว่าหลังโควิดนี่มาครั้งแรกเลยนะพี่
อ๋อ
อืม
พอๆกับเหมือนเหมือนเหมือนพี่เลยดิ
ใช่ค่ะพี่
อ๋อดู นานมากครับ
เพราะว่าโควิดปุ๊บเขาก็ปิดหมู่บ้านไงคะพี่ไม่ให้ใครเข้าออกนะคะ
อืม มีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะ
อืม
ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะสำหรับพี่
เหรอ
อืม
ค่ะแต่สำหรับพี่อันเนี่ยนะคะ
แต่พระ พระธาตุเปลี่ยน
พระธาตุอ๋อใช่ใช่พระธาตุเปลี่ยน
อ๋อพระธาตุข้างบน
บะ
บูรณะใหม่
ใช่
ค่ะ
แล้วก็
ยังดูใหม่ๆอยู่เลย
ราคาบ้านเพิ่มขึ้นที่เป็นสีอะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย
อืมสังกะสี
อืม
ใช่ เป็นเป็นกระเบื้องไม่ใช่ไม่ใช่ดินขอแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังมีมีมีหลังคาดินขอเยอะเยอะมากๆอยู่มีเป็นกระเบื้อง
มีลิ้นของ อืม
เพิ่มเติมมาเยอะไง
อืม
จะมีแค่สองสามบ้านที่เปลี่ยน
ใช่ครับ ถือว่ายังขังอยู่
ค่ะ
อร่อยนะครับ
นั่งกินไหม <laughs> นั่งกินกิน
อร่อย
อร่อยมากค่ะ
น้องน่ารักมากครับเมื่อกี้ชมชมน้องอยู่ว่าน้องหน้าสดก็สวยอันนี้ไม่แต่งหน้าเลยใช่ไหมล้างหน้าก็ปกติก็หวานอย่างเงี้ยนะ
อืม
อันนี้หน้าสดเลยค่ะ
อืม อื
อ่า <laughs> น้องเสียงน่ารักมากเลย
มน่ารักนะ อืม
เคยตะโกนไหมคะแบบตะโกนโวยวาย
เอามาซื้อเลย
มาพูดอย่างนี้
เคยเหรอน้องเคยเหรอ
ต้องทำเคยด่าไหมครับ
เคยด่าไหมคะเคยด่าไหมคะ
เคยด่าไม่ไม่ค่ะ
ให้เขาเรียกว่าเฮินหนึ่ง
ครับ เอาค่ะไม่เท่าอีจมค่ะไม่เท่า
อ๋อไม่ทำที่เมื่อเนาะ
อืม
ที่เอาหลานมาอาบน้ำกันนั่นนี่
อ๋อได้ครับไม่เท่าอีจมค่ะโอ้โหไม่เท่าน่ารักมากไม่เท่ามาอยู่เป็นเพื่อนกลัวลูกหลานจะจะไม่มีอะไรกิน
อื มค่ะ อ่า
มาแล้วครับสิ่งที่ไม่คาดคิดมาแล้วครับ ฝนตกแล้วหลังคาป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเลยครับตอนนี้สังกะสี
ได้ค่ะ
ฟ้าก็ร้องด้วยตุมตามตุมตาม
ค่ะ
นินจ้าสิ่งที่เราไม่คาดคิดนี่มาแล้วทำไงดี
ค่ะ
จะรอจะรอก่อนไหม
ก็คือ นั่งรอแป๊บนึงก่อนค่ะพี่
ดูดิครับว่ามันจะหยุดไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องดูสภาพอากาศแป๊บนึงน่าจะมากับลมนะคะ
ถ้าทำจะหนักขึ้นแล้วแหละ ถ้าฟ้าร้องนั่นก็คือจะเป็นเรื่องเลยเออ ถ้าคืนนี้กลับไม่ได้นอนนี่ได้ไหมครับ เออถ้าทางจะไม่ดีนะจ๊ะ <laughs> พี่จะกลับให้ได้จ้ะ ฟิง
มาแล้วมันมาแล้ว
เข้าทาง
เรียบร้อย
โยนมาเป็นเม็ดแล้ว โอ้ฟ้าร้องทุกคน
หลอก
ถนนลื่นแน่นอนถ้าเกิดกลับเมื่อนี่คืออันตรายนะถนนลื่น
อันตรายแน่นอน
คราวนี้แหละเป็นเรื่องละเธอ <laughs> เรื่องจริงครับทุกคนเรื่องจริงครับ
ตกจริงจังด้วยนะ
อืม
โอ้ ลูกเห็บตก
ลูกเห็บตกเต็มเลยโอ้ ฟ้าลูกเห็บลูกเห็บลูกเห็บ
มันจะเจ็บเนอะ ดูดิวัวหนีกันเต็มเลย
บนบนน้ำแข็ง โอ้ตกบนหลังคาที่คอดูดูคาที่คอเต็มเลยลูกเห็บ
ดูดิ เนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตอ่ะดูดิ
โอ้ลูกเห็บตกเต็มเลย
<laughs>
เดี๋ยวจะเก็บให้ดูโอ้
โอ้
หัวเจ็บหลังอะวิ่งหนีเลยดิโอ้ ไปดูข้างล่างก่อน
ดูดิ โดนละโดนเรามันต้องเจ็บแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ โอ้ ลงมาจากหลังคา
ตอนนี้คือกลับมาได้จริงแล้วเมื่อกี้เจอพายุลูกเห็บด้วยใช่ป่ะ หนักมากตอนนี้ไปลองรู้เส้นทางการเดินทางว่าเราจะกลับได้ไม่ได้นะครับทุกคน เมื่อกี้ผมขอพระธาตุครับเพราะว่าผมสมมากระต๊อกค่ะถ้าได้พูดผิดไปเพราะผมบอกว่าผมมาที่นี่เหมือนฝนจะตกผมมากับฝนนะครับแล้วก็ความชุ่มฉ่ำจะมาปรากฏว่าเรื่องจริง <laughs> แล้วก็เมื่อกี้ผมขอบอกพระธาตุครับผมขอกลับบ้านนะครับวันนี้ยังไม่อยากนอนนี่เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเดินทางต่อครับก็เลยขอให้พระธาตุ <laughs> ช่วยให้เบาๆฝนหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเดินทางกลับอีกแล้วดูทาง นี่อันนี้ทัวร์จะไปแล้วนะเดี๋ยวเราเหนือในวันหน้ามาใหม่ครับมาในรอบกี่ปีไม่รู้ครับฝนตกหนักมาก ไปไปสาวหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
ขึ้นรถเร็วเฮ้ยน้ำท่วมเดี๋ยวเร็ว
ไปค่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวบรรยากาศด้วยเอาแล้ว
โอ้
น้ำท่วมจริงว่ะ โอ้น้ำน้ำมา น้ำมาเดี๋ยวรอ กลับแล้วครับ
ยา
กลับเย้ากลับเย้า เอาควายเข้าบ้านมาดีนะ เอาละครับ
<laughs> เกิดอะไรขึ้นคะ
เออพอพูดถึงพระธาตุกระติกกระติกหล่นหมดเลยเนี่ย
เราอะนะปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอาดูไปเก็บทีนะตั้งกำลังข้างทางเนี่ย สไลด์ลงข้างทางเนี่ย
อ่ะ เอาฝาไปฝากพี่นินนะคะ
ปากไม่ดีไงอยากอยู่เดี๋ยวเราเหนือไงทะลึ่งเลย
นี่ ยังไม่ถึงไหนเลย
อยากจะบวชอยู่ <laughs> ไม่บวชครับ
ข้างทางซะแล้ว
ส่งมากระต๊อกค่ะลูกช้างยังไม่บวชครับลูกช้างอยากเดินทางสาธุ
อืม ขอขมาเลย
ไปครับขอเข้ามา มันไม่ได้มานานแล้วไงก็เลย <laughs> อยากจะอยู่นานๆ
อ้าวยังไงต่อ
เข้าข้างทางจะใจเย็นๆนี่เหรอ ได้อยู่มาพิงมา
แล้ว แล้วดูทรงแล้วมันคงน่าจะลื่นแล้วแหละตอนเนี้ย
นี่แหละปากไม่ดี เปื้อนลูกเปื้อนมา ได้อยู่ไป เป็นคนที่คิดดี
เครียดเลยอะ รู้เลยนะ
ได้ดีไม่ดีก็ดูเอง ไปดีเราทำดีเรามาเรามาทำบุญเรามาทำบุญไปแล้วครับ
มันดู น่าจะลื่น โอเค ค่อยๆไปนะ เมื่อกี้อะแบบเหมือนเร่งอ่ะ
ปิ้งเลย
มันก็เลยหล่น
เนี่ยนะ
เนี่ยแต่มันลื่น มันลื่นจริง
โชว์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 นินไงลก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 ตรงนี้เลื่อนไป ต้องค่อยๆไปลูก โอ้พี่นินลื่นพี่นินลื่นพี่นินลื่น ลุงก็จะลื่นเนี่ย ต้องร้อยตรงล้อมาครับปัดทำเป็ดเลย พี่นินลื่นพี่นินลื่น ลื่นจริงเนี่ย ไฟก็ไม่มีด้วยเนี่ยรถเรา <laughs> มีก็มันไฟอะไรก็ไม่รู้แต่ต้ามีไฟที่หัวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่หมวกกันน็อก นาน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  นาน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  นานนาน นานนานเบี้ยวไงเออนะจ๊ะนั่งเฉยนั่งเฉยนั่งเฉยดูพี่
เออหนูว่าหนูลงดีกว่า
ดูพี่ดินดูดูพี่ดินด้วยไป
หนูว่าหนูลงดีกว่า
ไปไปลงไปรอไปดูพี่ดินเดี๋ยวนาต้าจะดิฟแล้ว
อืมเนี่ย ไม่ตรงแล้วตอนเนี้ยล้ออะ รอด้วย